กำลังเดือดเลยพี่น้อง เทเครื่องแกงลงไป จุกจุก สีกำลังสวยเลย อืม หอมมาก ยังบ่ใส่ตอนจ้ะ ยังบ่ใส่ตอน ให้น้ำมันเดือดจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจะเทไก่ลงไป รอสักครู่ น้ำกำลังเดือดได้ที่ กำลังเข้มข้น เดือดแล้ว เดือดปุดๆแล้วพี่น้อง เดือดแล้วจ้า เดือดแล้ว ทีนี้เราก็เทขาไก่ที่เราต้มลงไป เทลงไปเลย ก็รอให้มันเดือด ปุดๆ ร้อน ขาไก่เราเปื่อยมาก ดูสิสีสันน่าอร่อยมาก กินได้สองคำ <laughs> เดี๋ยวสิต้มมัน เดี๋ยวสิเอาไปส่งคนเฮ็ดเวียกอยู่โคกอยู่ แต่ว่าบ่มีขนมจีน เดี๋ยวสิให้ลูกชายไปซื้อเฮ็ดน้ำยาก่อน ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จ อันนี้ใกล้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้อง น้ำยาป่าขาไก่พี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน ชิมดูก่อน อืม เผ็ดสะใจ สะใจมาก เผ็ดได้ที่เลย อันนี้เรายังไม่ปรุง <coughs> เราก็ใส่ลงไป รสดี บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเดะ <laughs> ใส่ลงไป ใส่ลงไป ปลาร้านิดหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ว้าว ทีนี้เราก็เทหมูยอเราลงไป เพราะเราไม่ใส่ลูกชิ้นเราจะใส่หมูยอ ขาไก่ใส่หมูยอเยอะๆ สักครู่ถึงใส่หอมนะจ๊ะ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน นัวล่ะ อร่อยมาก